นิทานคุณธรรมเรื่อง คนงานก่อสร้างถูกเข้าใจผิดในร้านอาหารหรู
ฝนตกหนัก ร้านอาหารหรูไฟสลัว ลูกค้ากำลังกินกันอย่างสงบ ประตูเปิดออกพร้อมเสียงฝนกระแทก
คนงานก่อสร้างเปียกทั้งตัว เสื้อสะอาดแต่เก่ามาก ดูเกรงใจสุดๆ ลูกค้าหลายโต๊ะมองด้วยสายตาตะลึง บางคนเอามือปิดจมูก พนักงานเข้ามาขวาง คิดว่าเข้ามาขอเงินหรือจะรบกวนลูกค้า คนงานจะอธิบาย แต่พูดไม่ทัน เพราะพนักงานดุขึ้น
เขายืนตัวสั่น มือกำผ้าปิดปากตัวเองเพราะอายที่กลิ่นตัวเปียกฝน
ผู้จัดการเดินออกมาจากด้านหลัง ทุกคนคิดว่าเขาจะไล่คนงานออก
ผู้จัดการคุกเข่าลงต่อหน้าเขา เช็ดฝนให้อย่างอ่อนโยน พร้อมพูดว่า พี่ครับ ผมจำพี่ได้ พี่คือคนที่ช่วยพ่อผมออกจากอุบัติเหตุ
ผู้จัดการเชิญเขานั่งโต๊ะ วี ไอ พี พร้อมเสิร์ฟอาหารร้อนๆฟรี เสียงกระซิบในร้านเปลี่ยนจากดูถูกเป็นความประทับใจ